สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีรวมถึงช่องเขมรวันนี้นะครับ และอีกหนึ่งช่องทางครับ TikTok ป๋าหนุ่ย TikTok นะครับ <coughs> ต้องขออภัยนะฮะ เสียงไม่ค่อยมี พี่น้องครับผมอยากจะให้ทุกท่าน ได้ฟังคลิปต่อไปนี้ ได้ฟังคลิปต่อไปนี้ได้ดูดีกว่าจะมีภาพประกอบด้วยนะครับว่า ท่านช่วยกันฟังสักนิดหนึ่ง นะครับมันมีเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์เดียวกันแต่ว่า มันมีการพูดไปในสองทางซึ่งผมก็ไม่รู้จะไปจับทางไหนนะครับ คือในเรื่องของปี54ที่เราทำการรบพุ่งกับทางเขมรนั้นเนี่ยซึ่งแน่นอนครับในภาพประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่ ออกมายืนยันนั่นก็คือพันโทประพันธ์ยืนชีวี ขออนุญาตเอ่ยนามเพราะว่าไม่เสียหายอะไรเพราะท่านเองก็ ออกมาทำให้สัมภาษณ์ นะครับเรื่องปราสาทตาควาย มีการยิงข้ามกันไปข้ามกันมามีการโทรมาขอสงบศึกมีการโทรมาให้ช่วยเราไปช่วยแบกศพ ทหารเขมรอะไรอย่างเงี้ยนะ คือนั่นเป็นสิ่งที่เราเคยได้ยินมาเราเคยเห็นมานะครับผมก็เคยเอาคลิปนี้ไปลงเหมือนกันคนดูก็เป็นแสนเลยนะครับก็ขอขอบคุณท่านพันโทประพันธ์ยืนชีวีด้วยนะครับ ในขณะนั้นท่านเป็นร้อยเอก ปัจจุบันท่านเกษียณยุรการในยศพันโท พี่น้องครับเราเห็นภาพ นายพลสามดาวของเขมร ไป ร้องห่มร้องไห้ออกรายการทีวีในประเทศตัวเองแล้วก็กล่าวหาว่าประเทศไทย รังแกประเทศเขมรซึ่ง ด้อยกว่าแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพในการรบ ไปฟ้อง UN ออกโทรทัศน์ช่องของตัวเองนั่งบีบน้ำหูน้ำตา ซึ่งเป็นอะไร คนไทยเห็นอะไรตรงนั้นก็เป็นเกิดความภาคภูมิใจว่าเฮ้ยเราทหารเรารบได้นะเรารบเก่งนะ แน่นอนครับสงครามเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียทางด้านชีวิตและทรัพย์สินโดยเฉพาะยิ่งกำลังพลนะครับที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่แน่นอนยังไงก็ต้องมีสูญเสีย เป็นเรื่องปกติซึ่ง เราก็ไม่อยากให้มันเกิดแต่ว่าการรบพุ่งกันเนี่ยมันหลีกเลี่ยงตรงนี้ไม่พ้น แล้ววันนี้ผมไปเจอกับคลิปคลิปหนึ่งนะครับ มีการรายงานข่าวเรื่องนี้ เรื่องปี54เนี่ยซึ่งพี่น้องต้องฟังดีๆนะ แต่ผมฟังแล้วอ่ะผมรู้สึกสลดหดหู่เลยว่า เฮ้ย มันหนังคนละม้วนเลยเหรอวะเฮ้ยมันกลับตาลปัตรกันขนาดนี้เลยเหรอวะ นะครับเดี๋ยวลองไปฟังดูนะครับผมจะไม่บรรยายอะไรมากไปกว่านี้ผมอยากจะให้ทุกท่านไปฟังกันดู ย้อนไปฟังกันให้ดีๆถ้าปรับ speed ให้มันช้าลงได้ก็ปรับ speed กันสักนิดหนึ่ง ช่วงกลางๆเรื่องของคลิปนี้ มันทำให้ผม รู้สึกสลดหดหู่มากเลยนะครับว่า ตกลงแม่งข้อมูลไหนกันแน่วะ นะครับเราจะเชื่อใครดีวะ พี่น้องฟังและตัดสินใจกันเอง รับชมกันครับ
ប្រាប់គ្នាបានតែប្រេនតាក់តងមកហើយ អុយមើល
ปะทะเดือดชายแดนไทยเขมร พื้นที่ปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือนทมกว่า 5 ชั่วโมง เขมรดับ 3 ทหารไทยพลีชีพ 4 เจ็บ 13 นาย เร่งอพยพชาวบ้านหนีตายกว่า 30,000 คน ทั้งหมดนี้เป็นความรุนแรงของการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อครั้งสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พ.ศ. 2554 ย้อนไปเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2554 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดเหตุทหารไทยและกัมพูชา เปิดฉากยิงปะทะกันอย่างรุนแรง ด้วยอาวุธหนักและอาวุธเบา ทั้งปืน AK-47 M16 ปืนกล ปืนค60 และการยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่ ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ด้านปราสาทตาควายตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก เรื่อยไปจนถึงบริเวณปราสาทตาเมือนทม ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นานกว่า 5 ชั่วโมง ตั้งแต่เวลาประมาณ 6 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกา เสียงปืนการยิงต่อสู้ของทหารทั้งสองฝ่ายจึงได้เงียบลง ผลการประทะครั้งนั้นทำให้ทหารพรานกองร้อยจู่โจมที่ 926 ฐานปฏิบัติการปราสาทตาควาย ทหารพรานกองร้อยจู่โจมที่ 960 ฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนทม กองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่ 2 เสียชีวิต 4 นาย บาดเจ็บอีก 13 นาย ถูกส่งโรงพยาบาลพนมดงรักในเวลาต่อมา ขณะที่ทางโรงพยาบาลพนมดงรักได้ระดมเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลและเวชภัณฑ์จากโรงพยาบาลใกล้เคียงเข้ามารองรับสถานการณ์การสู้รบดังกล่าวอย่างเร่งด่วน สำหรับทหารไทยที่พลีชีพ 4 นายคือจ่าสิบเอกวิทยาสวนชูผล สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 960 ฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนทม บ้านหนองคันนาตำบลเมียง อำเภอพนมดงรัก เสียชีวิตที่จุดปะทะปราสาทตาเมือนทม ส่วนจ่าสิบเอกบุญยรัตน์สุขจิต กองร้อยทหารพรานที่ 2606 ชุดเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 กรมทหารราบที่ 23,004 พลทหารบุญยฤทธิ์ชางาม กองร้อยทหารพราน 2606 และสิบเอกประเวศหาราช กองร้อยทหารพรานที่ 2606 ชุดเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 กองกำลังสุรนารี กองทัพภาคที่ 2 เสียชีวิตที่จุดประทะปราสาทตาควาย ข่าวแจ้งว่าช่วงเกิดเหตุปะทะเวลาประมาณ 7:35 น.ทหารกัมพูชาได้ยิงกระสุนปืนใหญ่ข้ามเข้ามาตกข้างสภ.พนมดงรักอำเภอพนมดงรัก1ลูกแต่ทรัพย์สินไม่ได้รับความเสียหายและไม่มีคนได้รับบาดเจ็บอีกทั้งยังได้มีลูกกระสุนปืนคอขนาด 120 มิลลิเมตรของฝ่ายทหารเขมรยิงเข้ามาตกภายในหมู่บ้านหนองคันนาหมู่ 8 ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจำนวน 3 นัดห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาจุดที่มีการปะทะกันประมาณ 8 กิโลเมตรโดยกระสุนปืนคอดังกล่าวได้ระเบิดไปแล้ว1นัดยังไม่ระเบิดโผล่อยู่บนพื้นดิน1นัดและฝังอยู่ในดินอีก1นัดเจ้าหน้าที่ทหารได้เข้าวัดระยะพิกัดของกระสุนปืนฝ่ายกัมพูชาที่ยิงเข้ามาพร้อมทำเครื่องหมายกั้นบริเวณไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้เพื่อความปลอดภัย ภายหลังเหตุการณ์วันที่ 22 เมษายน 2554 ผ่านไปเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ได้ออกมาเผยแพร่บทวิเคราะห์เรื่องดังกล่าวว่าจำเป็นต้องพูดกันตรงๆแบบนี้ว่าผลจากการปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาระลอกใหม่ที่เริ่มมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ 22 เมษายน 2554 จนถึงวันที่ 29 เมษายน 2554 ว่าไทยได้ยอมแพ้หรือยอมขอสงบศึกอย่างที่สื่อของฝ่ายโน้นได้กล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้จริงๆเพราะเมื่อพิจารณาจากสภาพการจากการปะทะวันแรกจนถึงวันที่มีการเจรจาสงบศึกหรือหยุดยิงก็สุดแล้วแต่สรุปได้อย่างเดียวว่าฝ่ายไทยเสียเปรียบในทุกด้านการตอบโต้ของทหารไทยราวกับว่าถูกมัดมือมัดเท้าทำให้เคลื่อนไหวต่อกรกับฝ่ายตรงข้ามไม่ได้เอาเสียเลยเพราะเป็นการตอบโต้อยู่ในวงจำกัดลักษณะจึงไม่ต่างจากนั่งรอให้ฝ่ายตรงข้ามเริ่มยิงเข้ามาก่อนถึงจะตอบโต้กลับไป ที่ผ่านมาได้รับการยืนยันอย่างหนักแน่นและเป็นเสียงเดียวกันทั้งจากฝ่ายผู้นำรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในสมัยนั้นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงสุเทพเทือกสุบรรณผู้นำกองทัพอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยนั้นที่ย้ำว่าไทยไม่รุกรานใครรวมไปถึงใช้คำว่าเราจะตอบโต้ตามความเหมาะสม ความหมายที่ออกมาจึงไม่ต่างจากต้องรอให้ทหารไทยชาวบ้านตายก่อนบาดเจ็บก่อนแล้วจึงตอบโต้กลับไปโดยที่เราจะยืนหยัดปักหลักอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนไหวรุกไปข้างหน้าเป็นอันขาดเพราะเราจะไม่รุกรานใคร นอกเหนือจากนี้ยังเป็นความหมายที่สับสนตามมาอีกว่าพื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชารุกเข้ามานั้นเป็นเจตนาที่ต้องการยึดครองดินแดนไทยอย่างถาวรจึงต้องสร้างสถานการณ์สู้รบเพื่อให้นานาชาติส่งกำลังเข้ามาสังเกตการณ์ในลักษณะกันชนซึ่งที่ผ่านมาฝ่ายผู้นำรัฐบาลและกองทัพก็รู้ซึ้งถึงแนวทางของฝ่ายตรงข้ามดีอยู่แล้วแต่กลับยังตั้งรับอยู่ในพื้นที่อย่างเหนียวแน่นจนเกิดการเสียชีวิตและบาดเจ็บชาวบ้านตามแนวชายแดนต้องอพยพลึกเข้ามามากขึ้นทุกวันสำหรับยุทธวิธีในการสู้รบ เพราะเท่าที่เห็นตัวอย่างบางประเทศที่มีปัญหาตามแนวชายแดนอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือ กรณีของประเทศอิสราเอลกับกลุ่มประเทศอาหรับแม้ว่าจะไม่ใช่ประเทศที่ใหญ่กว่าแต่ก็ใช้วิธีการทหารแก้ปัญหาความมั่นคงของตัวเองนั่นคือใช้กำลังเข้ายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ในจุดสูงคมอย่างที่ราบสูงโกลันจากซีเรียในสงครามยิวอาหรับเมื่อปี 2510 มาจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่ยอมคืนให้ หรืออย่างในกรณีสงครามสั่งสอนที่จีนทำกับเวียดนามเมื่อปี 2522 ก็ใช้วิธีการจัดการอย่างเด็ดขาดรุกล้ำเข้ามาจัดการอย่างเบ็ดเสร็จ ขณะที่หันมาทางการไทยใช้วิธีการทางทหารไทยบ้างทั้งผู้นำรัฐบาลและกองทัพต่างย้ำเป็นเสียงเดียวกันว่าไทยไม่เสียเปรียบหรือยิงมาก็ยิงไปตอบโต้ตามความเหมาะสม เมื่อพิจารณาจากสภาพการที่เป็นอยู่ทำให้เห็นว่าฝ่ายไทยไม่ได้เปรียบเพราะอย่างที่รู้กันว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากขึ้นก่อนเพื่อหวังผลอย่างที่รู้กันอยู่แล้วขณะที่ฝ่ายไทยได้แต่ตั้งรับได้แต่ภาวนาว่าเมื่อไหร่จรวด BM-21 ของฝ่ายกัมพูชาจะยิงตกเข้าใส่ทั้งที่ในเมื่อยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงในเรื่อง MOU 43 ฝ่ายไทยก็น่าจะยกเลิกข้อตกลงดังกล่าวแล้วถือโอกาสใช้กำลังบุกเข้าไปเคลียร์พื้นที่เพื่อยึดความได้เปรียบเอาไว้ก่อนจากนั้นค่อยมาเจรจาหยุดยิงกันภายหลัง แต่จากความเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2554 แม่ทัพภาคที่ 2 พลโทธวัชชัยสมุทรสาครในสมัยนั้นนำคณะเข้าไปเจรจาหยุดยิงกับผู้นำทางทหารของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ชื่อว่าพลโทเจียมอนอะไรนั่นที่โอสเมตจังหวัดอุดรมีชัยในพื้นที่ของกัมพูชาภาพที่ออกมาจึงไม่ต่างจากการเข้าไปขอสงบศึกหากพูดให้แรงไปก็คือเข้าไปขอยอมแพ้กับเขานั่นเองเพราะถ้าฝ่ายเราได้เปรียบหรือกลุ่มสภาพที่เหนือกว่าจะต้องเรียกให้เขาเข้ามาเจรจากันในฝั่งไทย นอกจากนี้ในข้อตกลงจำนวน 6 ข้อที่มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการเป็นเอกสารของกระทรวงกลาโหมกัมพูชามีการระบุในข้อ 2 ว่าให้ทั้งสองฝ่ายหยุดเคลื่อนไหวกำลังทหารรวมทั้งห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพที่ตั้งทางทหารนั่นก็หมายความว่าฐานปฏิบัติการทางทหารที่ฝ่ายกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทยทั้งที่บริเวณพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทพระวิหารทั้งที่ภูมะเขือและในวัดแก้วสิขาคีรีสวาระรวมไปถึงที่บริเวณปราสาทตาควายที่เกิดเหตุครั้งล่าสุดก็ต้องคงไว้ และสำคัญไปกว่านั้นยังไม่มีหลักประกันใดๆว่าในอนาคตฝ่ายกัมพูชาจะยิงถล่มเข้ามาอีกและทหารไทยรวมถึงราษฎรไทยจะต้องสังเวยและต้องอพยพอีกเมื่อไหร่ ดังนั้นถ้าผลการเจรจาและผลจากการตอบโต้ตามสมควรตามที่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยนั้นบอกว่าไทยไม่เสียเปรียบนั้นเมื่อออกมาแบบนี้ในความเป็นจริงมันน่าจะตรงกันข้ามและไม่ต่างจากการยอมแพ้หรือขอยอมสงบศึกนั่นเอง
เป็นยังไงบ้างครับ ได้ฟังไปแล้วนี่ผมฟังทั้งหมด3รอบ ผมฟัง3รอบผมมีคำตอบในใจแล้ว ดูสีหน้าผมดิครับดู โทนเสียงผมดิฮะ รู้สึกมันจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ พี่น้องคิดยังไงครับฟังแล้วคิดยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ตกลงมันเป็นยังไงกันแน่เรื่องของปี54นะครับเอาละครับถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ในการค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ผมอยากจะให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับคลิปนี้ลองฟังกันดูแล้วช่วยกันแสดงความเห็นกันนิดนึงนะฮะ เพราะว่าคลิปต้นทางนี้เขา ปิดกั้นการแสดงความเห็นนะครับ แต่ผมจะเปิดเอาไว้นะครับขอให้พี่น้องร่วมกันแสดงความเห็นนิดนึงว่า ท่านฟังมาแล้วกี่รอบ พอท่านฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านมีความรู้สึกอย่างไรจะหนึ่งจะเชื่อสองหรือจะไม่เชื่อสามความรู้สึกเป็นอย่างไรกับการฟังคลิปที่ผ่านมานี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ